อ่ะตอนนี้แยกก่อน คุณศิริกัญญาเมื่อสักครู่พูดถึงโครงสร้างของกสทชเนี่ย จะมีบอร์ด
ค่ะ
บอร์ดนี้เป็นเจ็ดคน
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มีประธานบอร์ดคุณหมอสรณะ
ค่ะ
แล้วก็มีรวมทั้งหมดเจ็ด แต่ที่รับผิดชอบโดยตรงจะเป็นสำนักงานกสทช
ค่ะ
ซึ่งอยู่ภายใต้เลขาธิการสำนักงาน ซึ่งขณะนี้คุณแต่ละรักษาการ
ใช่ค่ะ
เราเห็นโครงสร้างก่อนนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวขอเล่าเล่าเล่าย้อนกลับไปนะคะ
เออว่า
ตอนที่เขาจะควบรวมกัน ถ้าเราจำกันได้ประมาณปลายปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยนะคะเอ่อเออขออภัยหกสิบห้า
อืม หกสิบห้า
นะคะเอ่อเขาก็
ประมาณประมาณตุลา
ประมาณตุลาใช่ค่ะ
ตุลาหกห้า
ตอนนั้นเนี่ยก็คือเป็นมติของทางบอร์ดกสทช.
รับทราบ
รับทราบนะคะตอนนั้นเนี่ยก็มียังมีอยู่กันแค่ห้าคน
อืม
มีคนหนึ่งงดออกเสียงไปก็เลยเหลืออยู่แค่สี่ใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
อีกสองคนสองคนรับทราบอีกสองคนบอกว่า ไม่อนุญาตนะคะแล้วก็คนคนที่รับทราบก็ใช้เสียงเบิ้ล
อืม
นะคะก็คือตัวประธานนะคะแล้วทำให้มีมติว่ารับทราบแล้วก็สามต่อสอง
ประธาน สามต่อสอง รับทราบคือก็รับทราบว่าเขาทำเกินอนุญาตโดยอัตโนมัตินั่นแหละ
ก็คือใช่ค่ะก็คือถือว่าตัวเองไม่มีอำนาจในการอนุอนุญาตอนุมัติ
อืม อีกสองเสียงบอกว่าไม่อนุญาตต้องมีอำนาจพิจารณาอนุญาตไม่อนุญาตและไม่อนุญาตแต่เป็นเสียงจริงๆมันเท่ากัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่า
สองสองคนหนึ่งงด
อะค่ะ
แต่ประธานซึ่งอยู่ในฝั่งของรับทราบ ออกเสียงสองครั้ง
ค่ะเพื่อที่จะ
ตัดสิน
ใช้เสียงใช้เสียงประธานในอำนาจประธานตัดสินก็เลยกลายเป็นสองครั้งนะคะ
อืม อืม
ซึ่งอันนี้ก็มีปัญหาแน่ๆก็นี้ดิฉันได้ยื่นปปชไปแล้วว่ามันมีปัญหาในเรื่องของการลงมติแบบนี้นะคะแต่ว่าเรื่องก็ก็เลยผ่านมาเขาก็มีมติอีกอันนึงเพื่อที่จะออกตัวมาตรการหรือว่าเงื่อนไขเฉพาะออกมา
อืม อืม
ใช่ไหมคะ มติของบอร์ดเนี่ยเห็นชอบมาตรการเหล่านั้นประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ข้อ
อืม
นะคะส่วนสำนักงานจะเป็นผู้มีหน้าที่ที่บังคับใช้มติของบอร์ดอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วคนที่ใส่เกียร์ว่างจริงๆก็คือก็คือตัวสำนักงานนี่แหละค่ะที่
ทำไมไปกล่าวหาเขาใส่เกียร์ว่าง
อ่ะลองมาดูเนี่ยฉันก็ติดตามไม่ใช่แค่เรื่องตัวค่าโทรศัพท์หรือว่าคุณภาพสัญญาณนะคะในตัวมาตรการที่ออกมา
อืม
ยี่สิบ ข้อเนี่ยมีหลายข้อที่บอกว่าให้ทำก่อนควบรวมมีบางข้อบอกว่าให้ทำหลังจากนั้น สามสิบ วัน
อืม
มีข้อบอกให้ทำหลัง หกสิบ วัน มีข้อบอกให้ทำหลัง เก้าสิบ วัน
คือมีการกำหนดไทม์ไลน์
เอาดู เรียบร้อยนะคะ
ชัดเจน เหมือนกับโรดแมพเนี่ยนะ
สิ่ง ใช่ค่ะสิ่งที่ต้องทำก่อนการควบรวมนะก็คือว่าเขาควบควบรวมกันจริงๆมีนาหกหกนะแต่ว่ามติให้ควบรวมได้เนี่ยมีมาตั้งแต่ตุลาหกห้านะคะเขาก็มีเวลาอีกตั้งหลายเดือนที่จะทำนะคะสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าต้องตั้งหน่วยธุรกิจ
อืม อืม อืม
แยกออกมาเพื่อให้มี เอ็ม วี เอ็น โอ หรือว่าเครือข่ายเสมือน
อืม
นะคะเพื่อเพื่อเพิ่มการแข่งขัน เอ็ม วี เอ็น โอ คืออะไรไม่รู้ว่า คุณไบร์ทคุณสรยุทธเคยเห็นซิมเพนกวินไหม
อืม
เออซิมเพนกวินซิมไอโมบายพวกเนี้ย
คือรายย่อยที่มาซื้ออีกทีนึงอ่ะ
ที่มาเขามาซื้อต่อซื้อซื้อสัญญาณต่อไปขายอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะอันเนี้ยก็ไม่ทำ ไม่มีไม่ทำเลยนะคะทั้งที่บอกว่าต้องทำตั้งแต่ก่อนการควบรวมเพื่อสร้างการแข่งขันให้มันเกิดขึ้นเราจะได้ผู้บริโภคจะได้ได้ประโยชน์อันนี้ไม่ทำ
อืม อืม
ต่อมาอันที่ต้องทำภายในสามสิบวัน
อันนี้ถ้ามองในมุมเขาผมพยายามแย้งดูนะ
ค่ะ
อาจจะไม่มีใครสนใจไหม
ก็แต่ว่าเขาต้องเขาต้องตั้งหน่วยเขาในมติเนี่ยก็คือบังคับให้ True ดี แท็ก เนี่ยตั้งตั้ง business unit ขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยไม่มีใครสนใจ
ใครจะมีมาซื้อหรือเปล่าไม่รู้แต่คุณต้องตั้งขึ้นมา
ไม่รู้ ใช่ค่ะ
เพื่อจะขายสัญญาณให้รายย่อยเข้าไปทำ
ค่ะ
เอ็ม วี เอ็น โอ ที่ว่านี้
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งตั้งแต่ก่อนก่อนควบรวมนะคะต่อมาสิ่งที่ต้องทำหลังควบรวมสามสิบวัน
อืม อืม อืม
ก็คือตั้งที่ปรึกษาอิสระมาดูในเรื่องของการทำกำหนดราคาให้เป็นการกำหนดราคาแบบต้นทุนเฉลี่ยหรือว่า average cost pricing นะคุณหมอคุณหมอลี่ได้มาอธิบายเรื่องนี้แล
คุณหมอประวิตร้
วคุณหมอประวิตรได้ออกมาอธิบายเรื่องนี้แล้วเขาก็ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเทคนิคเนาะประชาชนทั่วไปดูไม่ออกหรอกว่าต้นทุนมันเป็นเท่าไหร่แล้วต้นทุนเฉลี่ยมันเป็นเท่าไหร่แล้วมันคิดราคาเรายังไงมันก็ต้องมีที่ปรึกษาอิสระเข้ามานะคะต้องทำให้เสร็จภายในสามสิบวัน
อืม หลังควบรวม
จน หลังควบรวมจนวัน
ตั้งที่ปรึกษาอิสระ
ใช่
มาตรวจสอบ
ถูกค่ะ
เรื่องราคา
ถูกค่ะ
อืม
จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ได้ตั้ง และใช่ค่ะแล้วไอ้ราคาที่เราออกมาบอกว่าลดแล้วลดแล้วเนี่ยก็ไม่มีใครตรวจสอบจริงๆว่ามันว่ามันลดแล้วจริงๆตามวิธีการคำนวณราคาที่ที่มันควรจะเป็นเพราะว่ามันไม่ได้ตั้งที่ปรึกษาอิสระ
จริงเหรอ คือมันจะต้องมีที่ปรึกษาแปลว่าคนนอก
ใช่ค่ะ
คนกลาง
คนกลางที่เป็นรู้เรื่องเทคนิคเป็นผู้เชี่ยวชาญขึ้นมา
อ่า มาตรวจสอบ
ค่ะ
ว่าราคามันจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้ไหมว่ามันจะลดลงโดยเฉลี่ย
ถูกค่ะ
สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรที่ว่านี้แต่คุณไหมยืนยันว่าไม่ได้ตั้ง
ถูกค่ะ ยังไม่ได้ตั้งเมื่อวานนี้รักษาการก็ออกมาพูดว่ายังไม่ได้ตั้งติดเทคนิคการแก้ ที โอ อาร์ ก็เขาก็แก้ต่างให้เสร็จเรียบร้อยเลยว่าทำไมถึงยังไม่มี
เอาอย่างนี้ถ้าถ้าเป็นอย่างที่คุณศิริกัญญาพูดนี่ถือว่าผิดเงื่อนไขแล้วนะ
ผิดเงื่อนไขไปแล้วสองถูกไหมคะ
เอ่อข้อที่หนึ่งก็คือสามสิบวันก่อนจะควบรวม
อย่างน้อยสองเรื่องก็คือเอ็มวีเอ็นโอใช่ต้องมี
ต้องทำเครือข่ายเสมือน
ต้องทำมีต้องตั้งหน่วยธุรกิจมารองรับการให้บริการเครือข่ายเสมือน
อืม อืม
ก็ไม่มีนะคะ
อืมหลังสามสิบวันต้องมีที่ปรึกษาอิสระ
หลังสามสิบวันต้องมีที่ปรึกษาอิสระ
ก็ไม่เกิดขึ้น
ก็ยังไม่เกิดขึ้น
ถึงวันนี้มีหรือยัง
ถึงวันนี้ก็ยังไม่มี
ฮะ ปีกว่าแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะถ้านับควบรวมก็หลายเดือนอ่ะ
ก็นับควบรวมก็คือตั้งแต่มีนาใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ เออ
นี่ก็คือเก้าเดือนแล้วค่ะก็ยังไม่มีทั้งที่ต้องทำให้เสร็จภายในสามสิบวันแรก
ใช่ อ่ะอันนี้แค่สองข้อนะมีอีกไหม
ค่ะมีอีกค่ะเอ่อเรื่องที่ต้องทำภายในหกสิบวันเนาะ
เออ
ถ้าเรายังจำกันได้ตอนที่เขาจะมาควบรวมกันเนี่ยเขาก็จะพูดว่าเขาจะมีแผนทำธุรกิจที่เป็นแผนพัฒนานวัตกรรมแล้วผู้บริโภคจะได้ประโยชน์ถูกไหมคะมีการส่งเสริม สตาร์ทอัพมีตั้งกองทุนเพื่อใส่เงินให้สตาร์ทอัพ
อืม อืม
หกร้อย เจ็ดร้อย ล้านนะคะมีการพูดโฆษณาอะไรแบบนี้
อืม อืม
ในก่อนตอนที่จะควบรวมกันเพื่อให้เรารู้สึกว่าถ้าควบรวมแล้วเนี่ยประชาชนจะได้ประโยชน์เพราะว่าจะมีการพัฒนานวัตกรรมพอไปดูแผนจริงๆเนี่ยก็คือเป็นแผน
ครับ มันจะเกิดประโยชน์ตรงนี้ อืม
เอ่อเป็นแผนการทำตึก True Digital Park อะค่ะ ก็คือไม่ได้มีไม่ได้มีไอ้กองทุนที่จะมาสนับสนุนสตาร์ทอัพมา funding สตาร์ทอัพอะไรอย่างที่ได้โฆษณาไว้เลยแล้วก็เขาก็เรียกว่านี่คือแผนพัฒนานวัตกรรมของเขา
อืม อืมอืม
อืม
คือแผนพัฒนานวัตกรรมที่คุณไหมศิริกัญญาตั้ง คาดหวัง
ค่ะ
ก็คือมันจะต้องเป็น ลักษณะ ให้เกิด การพัฒนาเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจสตาร์ทอัพทั้งหลาย
ค่ะใช่ค่ะก็คือว่าเหมือนกับว่าให้สตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยเขาไปคิดนวัตกรรมที่มันจะต่อเนื่องจากการใช้ อินเทอร์เน็ตในมือถือหรือว่าใช้
อืมอืม
นวัตกรรมอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ห้าจีอย่างนี้เป็นต้น
เออเออ เออ
ถูกไหมคะซึ่งพวกเขาเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนทางด้านเงินทุนถูกไหมคะแล้วดิฉันไม่ได้คิดเอง
เออ ใช่ อ่า
ทางทางบริษัทเนี่ยโฆษณาว่าเมื่อรวมกันแล้วเนี่ย ตอนนั้นเขาใช้คำว่าอะไรนะ โค โคอะไรนะ
อืมอืม
เอ่อ co-ownership co-creation อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะทำให้มันเกิดนวัตกรรม
อืมอืม
ต่อเนื่องแล้วก็เป็นการ รูปแบบใหม่ของธุรกิจดิจิทัลอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเขาวาดฝันเอาไว้อย่างสวยหรู
อันนี้คือหกสิบวัน
หกสิบ วัน
หลังจากควบรวม
ใช่ค่ะ
เห็นมีตึกโท
มีแผนเรื่อง True Digital Park ขึ้นมา
ทรูดิจิทัลพาร์คแต่ไม่เห็นรายละเอียดตรงนี้
ใช่ แต่ไม่มีไม่มีเรื่องกองทุนที่จะสนับสนุนสตาร์ทอัพอะไรอย่างที่โฆษณาไว้ไม่มีนะคะ
อืมอืม อ่ะ
มาเรื่องสุดท้ายที่ทำภายใน เก้าสิบ วันก็คือเรื่องเอ่อค่าบริการต้องลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
กับเอ่อเรื่องของค่าอินเทอร์เน็ตต้องลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
อันนี้ก็
ฮะ
ค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะ
ค่าเน็ตเหรอคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนะคะ
วันนี้
ฮะ เออ
ค่ะ
เป็นเงื่อนไขอ่ะไม่เป็นไรไม่รีบดูให้ดี
เป็นเงื่อนไขใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะนี่เป็นการไปกล่าวหาเขาเหมือนกันนะคุณศิริกัญญานะ
ค่ะ อันนี้ไม่ได้กล่าวหาค่ะ อันนี้ อันนี้เป็นมาตรการเฉพาะที่ทางกสทช.มีมติออกมาอยู่แล้วค่ะ
อ่า
นะคะ
ผมผมก็หมายถึงว่ากำลังบอกว่านี่คุณเกียร์ว่างถึงขนาดไม่ได้ทำตามข้อตกลงนี้เลยเหรอ
อ๋อ อ๋อโอเคเขาบอกว่าอันนี้อันนี้ไม่ได้บอกว่าไม่ทำเขาบอกว่าเขาทำแล้ว
อืม
ค่าบริการลดลง แบบถ่วงน้ำหนักเนี่ยต้องลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์
สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเขารายงานมาว่าลดลงไปแล้วทางค่าโทรเนี่ยลดลงไปแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
หลังควบรวมแล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยลดลงไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ใช่ไหม
ใครรายงาน
อันนี้ก็คือเป็นเป็นรายงานของวันโอวันผับที่ที่เขาไปติดตามว่า หลังการควบรวมเนี่ยมาตรการต่างๆได้ทำไปแค่ไหนแล้วแล้วก็ทางสำนักงานกสทช.ก็ให้ข้อมูลมาว่าลดลงไปแล้ว
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าโทร นะคะ มีใครได้ค่าโทรลดลงบ้างคะ
ค่าโทรศัพท์ไว้เนี่ยนะ
Voice ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Data
แล้วเน็ต
เน็ตลงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ใครตรวจสอบ
กสทช.ไงคะเอ่อก็คือถ้าที่คุณหมอประวิตรบอกก็คือว่าเขาจะรายงานเข้ามา
เออ
ว่ามีแพ็กเกจอะไรมีแพ็กเกจอะไรบ้างก่อนควบรวมใช่ไหมคะแล้วก็มีแพ็กเกจอะไรบ้างหลังควบรวมใช่ไหมคะส่วนแพ็กเกจที่ส่งมาก่อนควบรวมเนี่ยจริงๆส่งมาตั้งแต่ตอนขอมาขอควบรวมแล้ว
เออเออ อืม อืม
ถูกไหมแต่ว่าพอพอพอถึงวันเนี่ยก็มาขอแก้ไข
อืม
แก้ไขย้อนหลังหกเดือน
อืม
นะแล้วก็มีส่งมาทั้งหมดสี่ร้อยกว่าแพ็กเกจว่าปัจจุบันเป็นแบบนี้
อืม
พอหลังควบรวมเนี่ยก็ส่งมา หนึ่งพัน กว่าแพ็กเกจ
อืม
นะเพิ่มขึ้นมาสามเท่าโดยที่
คือจำนวนแพ็กเกจเพิ่มขึ้นสามเท่า
ไม่ ใช่โดยที่หน้าตาไม่เหมือนเดิมอ่ะไม่เหมือนกับไอ้สี่ร้อยแรกด้วยเอออันนี้มันก็เลยเกิดข้อสงสัยขึ้นมามากมายแล้วเขาก็บอกว่าอันนี้คำนวณจากตัวนี้นะแล้วก็แพ็กเกจ
อืม
A มีคนใช้ เท่านี้คนแพ็กเกจ B มีคนใช้เท่านี้คน หนึ่งพัน แพ็กเกจ
อืม
เออแล้วเขาก็บอกว่าแล้วเขาคำนวณถัวเฉลี่ย ถ่วงน้ำหนักตามว่าแพ็กเกจไหนคนใช้เยอะก็จะให้น้ำหนักเยอะเนี่ย
อืม
ก็ปรากฏว่า นี่ไงคะค่าโทรลดลง
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ทีนี้ ดิฉันก็ไปดูรายละเอียดมาแล้วมันก็มันก็มีความเป็นไปได้แต่ก็ต้องลองถามท่านผู้ชมเหมือนกัน
คือเขามีการวิธีการถ่วงน้ำหนัก
ใช่ค่ะ
ว่าแพ็กเกจนี้ราคาเท่าไหร่คิดว่าลดลงจากเดิมเท่าไหร่แล้วมีคนใช้เท่าไหร่
อืม
มันจะถ่วงน้ำหนักออกมาเป็นค่าเฉลี่ยถูกไหมอันนี้ฟังจากคุณไตรรัตน์เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เออคุณศิริกัญญาบอกว่าไปดูมาแล้ว
ค่ะ ไปดูมาแล้วก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าคนที่ใช้เยอะที่สุด เอ่อคนที่ใช้ไอ้แพ็กเกจมือถือเยอะที่สุดเนี่ยคือคนที่เป็นแบบเติมเงิน
ใช่
เอ่อแบบเติมเงินเนี่ยมันอาจจะลดลงก็ได้
อืม
นะคะเอ่อจะลดลงแต่ว่าเอ่อเวลาที่คนที่เดือดร้อนเนี่ยเขาจะส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อเป็นรายเดือนที่ที่แพ็กเกจอะไรเปลี่ยนไป
อืม อืม
ก็ก็ลองต้องลองถามดูว่าท่านผู้ชมที่ใช้แบบเติมเงินเนี่ยเจอปัญหาบ้างหรือเปล่าเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบรายเดือนที่แพ็กเกจมันมันเปลี่ยนไปแพ็กเกจโปร
อืม
ราคาถูกเนี่ยมันหายไปใช่ไหมคะ
อืม
ถ้ารายเดือนเนี่ยที่เราไปเจอนี่ก็คือว่าราคาลดลงจริงแต่ว่าค่าโทรกับค่าเน็ตก็ลดลงด้วย
อืม ค่ะ
คือจำนวนโคสิทธิ์นั้นลดลง
ใช่ค่ะ
ตามจำนวนราคาที่ลดลง
ใช่ค่ะ
อ่าไม่ได้แปลว่าราคาลดลงแต่สิทธิ์เรื่องเน็ตเรื่องค่าโทรเหมือนเดิม
เออ เออ
ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่ไปเจอมาที่ร้องมา
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เอ่อเราก็ต้องไปดูอีกว่ามันมีการให้เอ่อนาทีฟรีหรือว่าเน็ตฟรีอะไรเพิ่มเพิ่มเติม
อืม
on top ด้วยหรือเปล่ามันถึงได้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออมันถึงได้ราคามันได้ถูกลงสมมุติว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเราเนี่ยใช้เน็ตแค่เดือนละห้ากิกแต่ว่าโปรเราได้แปดกิกเขาก็บอกว่าเอาไปเลย
อืม
สิบกิก
อืม
แต่ว่ายังไงเราก็ใช้ไม่ถึงทั้งเดือนยังไงเราก็ใช้แค่ห้าเหมือนเดิมแต่
อืม
ค่ะ
ว่าเวลาคิดค่าเฉลี่ยลงมาเนี่ยมันก็มันก็ถูกลงถูกไหมคะ
อืมอืม
อันนี้ก็ต้องก็ต้องมันต้องมีถึงได้ต้องมีที่ปรึกษาอิสระไปนั่งเช็คดูแต่แต่แต่ละรายละแต่แต่ละแพ็กเกจว่าเป็นยังไงนะคะ
แต่นี้บนอันนี้ผมถามแบบลองแย้งดูนะ
ค่ะ
ไปมองในแง่ร้ายไหม
ก็ไม่
คิดแบบคิดแบบ คิดแบบจับผิดอ่ะ
คืออย่างนี้ดิฉันก็คิดว่าดิฉันก็พลาดตรงที่หลังจากควบรวมเนี่ยเราควรจะแจ้งผู้บริโภคให้ได้เก็บข้อมูล แพ็กเกจที่ตัวเองใช้อยู่นะปัจจุบันวันนั้น
อืม
ทันทีแคปหน้าจอไว้เลยค่ะว่าแพ็กเกจตัวเองวันนี้เป็นยังไง
อืม
แล้วอีกหกเดือนมาดูกันอีกอีกสามเดือนมาดูกันว่าเอ่อมันเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลง
อืม อืม
รวมไปถึงตัวสัญญาณการให้บริการด้วย
อืม
ใช่ไหมคะถ้าดิฉันได้แจ้งทางผู้บริโภคไว้ก่อนล่วงหน้าว่านับตั้งแต่วันนี้ ยกมือถือขึ้นมาค่ะทำ speed test ค่ะแคปหน้าจอเก็บไว้ณวันที่เขาควบรวมกันแล้วเก้าสิบวันมาดูกันใหม่ว่ามันเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวเราจะได้ได้
คือมันจะเห็นชัด
บอกกับ จะได้เห็นชัดแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ต่างฝ่ายต่างก็เห็นข้อมูลกันไม่หมดถูกไหมคะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีแต่ว่าประชาชนร้องเรียนกันมาค่อนข้างมากว่ามันมีปัญหาแบบนี้จริงๆโปรเดิมที่เคยถูกหายไปจริงๆโดนบังคับให้เปลี่ยนโปรอัตโนมัติจริงๆแต่เมื่อวานนี้ท่านรักษาการเลขาบอกว่าไปดูเรื่องร้องเรียนแล้วแต่ว่ามีแค่สิบเจ็ดเรื่องเอง
อืม อืม มีแค่สิบเจ็ดเรื่องนะ
ที่เป็นเรื่องคุณภาพสัญญา
ที่เป็นเรื่องคุณภาพสัญญาณที่เหลือเป็นพวก
ที่เป็นเรื่องคุณภาพ
เอส เอ็ม เอส กวนใจอะไรเป็นส่วนใหญ่
เมื่อเช้าดิฉันก็พยายามเข้าไปเช็คในในในตัวเรื่องร้องเรียนในในเว็บกสทช.ก็เห็นมีเป็นเกือบร้อยเรื่องนะคะที่เป็นเรื่องคุณภาพสัญญาณแต่ไม่เป็นไรค่ะท่านผู้ชมคะ
อืม ไม่อันนี้ไม่ตรงกันไม่อย่าไม่เป็นไรสิ
เอ่อโทรเบอร์ <laughs> โทรเบอร์หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ค่ะ
คุณไหมเนี่ยเป็นคนที่ อย่าเรื่องพวกนี้เนี่ยชอบเข้าไปค้นหาตกลงเข้าไปดูเองเรื่องร้องเรียนมันตรวจได้
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
เท่าที่ดูเบื้องต้นเป็นร้อยละ
เป็นเป็นร้อยเหมือนกันนะคะ
ไอ้เรื่องคุณภาพสัญญาณอย่างเดียวนะ
ที่ได้เป็นเรื่องคุณภาพใช่ค่ะที่เป็นเรื่องคุณภาพสัญญาณแต่ว่า
เลขาบอกสิบเจ็ดเรื่องเองนะ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะเอ่อดิฉันคิดว่าบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดถึงกสทช.ใช่ไหมคะเวลาสัญญาณไม่ดี
อ๋อเขาคิดถึงค่าย
เขาก็คิดถึงค่ายเขาโทรหาค่ายก่อนว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรหรือเปล่า
ใช่ เออเพราะฉะนั้น
ใช่ไหมคะดังนั้นเพราะฉะนั้นค่ะหนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะคะท่านผู้ชม
เบอร์กสทช.
เบอร์กสทช.ค่ะ
อืม
ที่ท่านผู้ชมถ้ามีปัญหาเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะอย่าอย่ามัวแต่โทรหนึ่งสองสี่สองหรือว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านะคะให้โทรไปที่หนึ่งสองศูนย์ศูนย์เบอร์ตรงกสทช.เขาจะได้รู้ว่าเรากำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่
อ่ะไอ้ทีมงานเช็คหน่อยเดี๋ยวคุณไหมชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์ค่ะ
เป็นเบอร์ที่เขาใช้เพื่อการนี้ไหม
ใช่ค่ะสำหรับรับเรื่องร้องเรียนเลยค่ะ
อ๋อเบอร์รับเรื่องร้องเรียนนะ
ใช่ค่ะถ้ามันยังน้อยไปเดี๋ยวเราต้องทำให้เขารู้ว่ามันไม่น้อยในเรื่องของสัญญาณอย่างคุณสรยุทธมีปัญหาเรื่องสัญญาณโทรหาใครคะ
เออ อืม
โทรหาบอร์ดกสทช.
ก็ต้องโทรหาค่าย
<laughs> โทรหาค่ายก่อนถูกไหมคะยังไม่ได้ยังไม่ได้โทรไปร้องเรียนที่กสทช.
เออ
อืม
ใช่
อืม
ใครจะไปร้องเรียนกสทช.ใช่ไหม
ถูกค่ะ
นอกจากคนที่จะเป็นคนที่
จริง
วงใน
วงในมาก
ค่ะ
อืม
ๆเออเพราะฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
โทร
ศิริกัญญาตันสกุลเสนอว่าเพื่อส่งเสียงสะท้อนถึงกสทช.เอาเรื่องคุณภาพสัญญาณข้อที่หนึ่ง
ค่ะ
ข้อที่สองเรื่องราคาค่าบริการแพ็กเกจเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาบอกว่าต่อได้เนี่ย แต่ถ้าท่านต่อไม่ได้ ให้โทรไปที่
โทร หนึ่งสอง ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ สายรับเรื่องร้องเรียนของกสทช
กสทช ค่ะ
โทรไหม
ถ้า สองเก้าเก้า โปร สองเก้าเก้า ไม่ได้นะคะ โทร หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ค่ะ ไปเรียกร้องให้ได้โปร สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทกลับคืนมานะคะ
อ่ะท่านี้มองในมุมของเขานะคุณศิริกัญญานะเอาต่อไปให้เข้าใจตรงกันเอ่อถ้าโทรค่าย คือคนก็จะไปนึกถึงโทรค่ายนะ
ใช่ค่ะ
เอ่อหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ร้องเรียนได้ที่กสทชนะ
ใช่ค่ะ
อ่าเรื่องอื่นด้วยถูกไหม
เรื่องอื่นได้หมดค่ะ
ได้หมดถูกไหมประมาณว่าดูดวงไม่ต้องสมัคร
ใช่ค่ะ เรื่อง เอส เอ็ม เอส เนี่ยก็มีคนร้องเรียนมาเยอะมากเหมือนกันค่ะเรื่องว่า
เออเออเออ
เอ่อ เอส เอ็ม เอส ที่ที่มาแล้วเราไม่ได้สมัคร
อืม
แล้วคิดเงินอ่ะ
เอ่อแล้วคิดเงินโดนกันเยอะนะคะ
เก็บเก็บเงิน
หลายคนอาจจะไม่ค่อยได้ดู ไม่ค่อยได้เช็คบิลมือถือ
อืม
ค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็จะมีดูดวงมาตลอดเวลาเนี่ยนะคะก็โทรไปร้องเรียนได้ที่ที่
อืม
หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ เช่นเดียวกันนะคะอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ได้เกี่ยวกับการควบรวมแต่แต่อย่างใด
อืม
แต่ว่าก็แก้ไม่หาย
อืมอืม
มันไม่หมดไปสักที
อืม
ก็ไม่รู้ว่าสำนักงานลืมโทรไปบอก ทางบริษัท มือถือหรือเปล่าว่าหยุดหยุดการกระทำนี้ที่ผู้บริโภคไม่ได้ไม่ได้ต้องการได้แล้ว ถูกไหมคะ
เออ
อืมได้ข่าวว่าคุณสรยุทธก็โดน
อ๋อโดน
โดนดูดวงเหมือนกัน
อ่าแต่ผมเป็นคนไม่ชอบดูดวง ไม่อยากรู้อนาคต
<laughs>
แล้วก็มาบังคับอยู่ได้ผมตั้งข้อสงสัยขออนุญาตยืมคำพูดท่านนายกเศรษฐา
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นค่าแรงให้อีกบาทสองบาทเนี่ยมันจะหายนะไหม
อืม
คือถ้าธุรกิจมือถือไม่รับไอ้พวกดูดวงเข้ามาหารายได้เนี่ยมันจะหายนะไหม
ใช่ค่ะ
เป็นความสงสัยส่วนตัวแต่นี้ยกตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
เออ
หรือว่าซิมเทพราคาเพิ่มขึ้นแล้ว อันนี้ก็มีคนร้องเรียนมาเหมือนกัน ซิมเทพยังราคาขึ้นเนี่ยนะคะก็ร้องเรียน
อะไรคือซิม
ซิ
ได้
เทพไม่รู้ไม่รู้
มเทพยังไง
ซิม
ไม่ไม่เคย
นะคะ
ซิมเทพ
รู้คืออะไร
ก็คือเอ่อเบอร์เบอร์เบอร์มงคลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออ
เบอร์มงคล
เออ
ใช่
อ๋อ ก็คือราคาก็ขึ้นเหมือนกัน อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ราคาก็ขึ้นเหมือนกันขึ้นทั่วหน้า
อืม
และที่สำคัญนะคะเรายังไม่เรายังมีอีกเรื่องหนึ่งที่มีการควบรวมก็คือระหว่าง เอ ไอ เอส กับ สาม บี บี ก็ควบรวมกันเช่นเดียวกันนะคะอันนี้ก็ร้องเรียนได้เหมือนกัน
เออ ใช่
เพราะว่าก็เพิ่งจะควบรวมยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเริ่มมีข่าวมาว่าค่าติดตั้งอาจจะไม่ฟรีแล้ว ค่าเราเตอร์อาจจะไม่ฟรีแล้วยังไงเนี่ยถ้ามีปัญหาอย่างไรเนี่ยก็แจ้งมาที่ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ได้เลยค่ะ